สิบสอง ราศีเลือกสุนัขพันธุ์ไหนดี เสริมดวงชะตา บุคคลที่มีชื่อเสียงและอำนาจบารมี ปัจจัยที่ช่วยทำให้ประสบความสำเร็จ เจริญก้าวหน้า นอกจากสติปัญญาแห่งตน และบุญภาวาสนาส่งแล้ว สิ่งที่ช่วยเสริมหรือเกื้อหนุน ให้ผ่านพ้นอุปสรรคนานับประการ นั่นคือบริวารอันหมายถึงผู้ที่อยู่ชิดใกล้ ผู้ใต้บังคับบัญชา ตลอดจนผู้อยู่ในอุปการะเลี้ยงดู โดยในทางโหราศาสตร์โบราณ จะมีบริวารทั้งสองเท้าและสี่เท้า ที่จะช่วยส่งเสริมบารมี ดวงชะตาให้เจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไป สุนัขถือเป็นอีกหนึ่งของบริวารที่เกือบทุกบ้านต้องมี การเลือกชนิดของสุนัขที่ถูกโฉลกหรือมีจริตนิสัยคล้ายๆกัน จะสามารถเสริมดวงชะตาให้กับเจ้าของ เพราะหากเลือกผิด นอกจากจะไม่เสริมสร้างดวงชะตาแล้ว บริวารสี่ขาของคุณ อาจจะนำมาซึ่งความปวดเศียรเวียนเกล้า เช่น ถ้าคุณเป็นประเภทขาลุย ชอบทำอะไรที่โลดโผน แต่เลือกสุนัขคู่ใจที่มีนิสัยเป็นคุณหนู ชอบอยู่นิ่งๆ เฉยๆ แน่นอนว่าคุณและบริวารของคุณไม่เกิดความสมดุล หรือมีนิสัยที่สอดคล้องกัน ด้วยเหตุนี้ การเลือกเลี้ยงสุนัขที่ถูกต้องกับดวงชะตาราศี จะช่วยเป็นสิ่งที่ช่วยเกื้อหนุนสร้างสุขให้ทั้งคุณและคนรอบข้าง ตอนที่สี่ ราศีตุล หรือผู้ที่เกิดในช่วงวันที่ สิบแปด ตุลาคม ถึง สิบสี่ พฤศจิกายน ดาวประจำราศีของคุณคือดาวศุกร์ ซึ่งถือว่าเป็นดาวแห่งความงาม ส่งอิทธิพลให้คุณเป็นคนช่างศิลปะ รักสวยรักงาม รสนิยมสูง ชื่นชอบการแสวงหาความสุขและมิตรภาพ ด้วยเหตุนี้ คุณจึงเหมาะกับสุนัขแทบจะทุกสายพันธุ์ ยกตัวอย่างเช่น สุนัขพันธุ์เกรทเดน ที่ถึงแม้จะตัวใหญ่ หากแต่เขาจะน่ารักกับเจ้านายเป็นที่สุด หรือจะเป็นสายพันธุ์ ยอร์กเชียร์เทอเรีย ที่ชอบเอาอกเอาใจ แต่ไม่ปลื้มให้ใครมาบังคับ รวมไปจนถึงสายพันธุ์อย่างพุดเดิ้ล ไดเมเชียน ดัชชุน และมอนทิส ที่ล้วนฉลาดและแสนสน ซึ่งตอบโจทย์ความเป็นคุณที่รักสนุก ชื่นชอบความเรียบร้อย สวยงาม จากสรรพสิ่งรอบตัว อย่างไรก็ดี ก็จะมีสุนัขพันธุ์ที่คุณควรจะหลีกเลี่ยงบ้าง เช่น สุนัขจำพวกที่ชอบใช้กำลัง โลดโผน มาดเข้ม อย่างสายพันธุ์ เยอรมันเชฟเพิร์ด อัลเซเชียน และรอตไวเลอร์ ราศีพิจิก หรือผู้ที่เกิดในช่วงวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน ถึง สิบหก ธันวาคม ดาวอังคารคือดาวประจำราศีที่ส่งอิทธิพลให้คุณมีลักษณะที่ทรงเสน่ห์ ลึกลับ น่าเชื่อถือ ชอบเป็นผู้ควบคุมทุกสิ่ง มีพลังแห่งความมุ่งมั่นสูง ใจร้อน ชอบความเร็ว เพราะฉะนั้น สุนัขคู่ใจของคุณ จึงจำเป็นต้องมีความคล่องตัวสูง เฉลียวฉลาด กล้าหาญ และดูน่าเกรงขาม เช่น สุนัขพันธุ์ที่นิยมมาใช้ในภารกิจทหารตำรวจ อย่างสายพันธุ์ Golden Retriever เยอรมันเชพเพิร์ด อัลเซเชียน และลาบราดอร์รีทรีฟเวอร์ ส่วนสายพันธุ์ที่ควรจะหลีกเลี่ยงคือ สายพันธุ์ปัก เพราะแม้เขาจะชอบร่วมกิจกรรมกับเรา แต่เขาก็จะเหนื่อยง่ายซะเหลือเกิน ซึ่งคงจะไม่เหมาะกับความโลดโผนและช่างลุยเช่นคุณ ราศีธนู หรือผู้ที่เกิดในช่วงวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม ถึง สิบสาม มกราคม คุณเป็นชาวราศีที่อยู่ภายใต้อิทธิพลของดาวพฤหัส เจ้าแห่งดาวเคราะห์ ซึ่งมีขนาดใหญ่สุด คุณเป็นคนที่มีสติปัญญาดี ไม่ชอบอยู่นิ่ง ทำการใดก็จะต้องรวดเร็วทันอกทันใจ อย่างไรก็ดี คุณก็มักจะเป็นคนที่ชอบเอาอกเอาใจตัวเองเป็นที่ตั้ง ขึ้นชั้นหัวดื้อระดับแนวหน้า ซึ่งแน่นอนว่าสุนัขที่จะต้องกับราศีของคุณ จะต้องมีลักษณะที่ตื่นตัวตลอดเวลา ประสาทไว และรับรู้อารมณ์ของเจ้านายได้เป็นอย่างดี เช่น สุนัขพันธุ์ ปอมเมอเรเนียน ชิสุ ไซบีเรียนฮัสกี้ ลาบราดอร์รีทรีฟเวอร์ และสุนัขสุดหล่อสายพันธุ์ปัก เพราะล้วนแล้วแต่เป็นสุนัขที่ขี้เล่น ชอบเอาอกเอาใจเจ้านายเป็นที่สุด ทุกราศีกับการเลือกสุนัขคู่ใจเพื่อเสริมดวงชะตา ดังที่กล่าวมาข้างต้น โดยบริบทรอบข้างของแต่ละคน อาจจะมีปัจจัยเกื้อหนุนที่แตกต่างกันออกไป สิ่งสำคัญคือ คุณจำต้องดูองค์ประกอบอื่นๆด้วยว่า คุณและครอบครัว หรือคนรอบข้าง มีความพร้อมเพียงใด ทั้งในเรื่องของสถานที่ และเวลาในการเอาใจใส่ดูแล เจ้าตูบตัวน้อย ที่จะเปิดรับเข้ามาเป็นสมาชิกใหม่ภายในบ้าน หากทุกอย่างลงตัว นอกจากจะถูกโฉลกและเสริมดวงชะตาแล้ว สิ่งที่คุณจะได้รับคือ มิตรภาพ ความรัก ความสุข จากพวกเขาอย่างสุดใจ ไม่รู้ลืมพบสาระเรื่องราวอันจะเป็นประโยชน์ได้ประจำทาง โอเคอีสาน Channel